ครับสวัสดีนะนะท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม ปีใหม่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มาวันนี้ผมก็เพิ่งมีเวลาครับ วันนี้มาเข้าใหม่หน่อยครับมา ต่างถิ่นครับท่านผู้ชมมาเพชรบุรีครับเข้ามาต่างอำเภอ มาเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูไม้ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ไม้พุ่มครับลมก็เริ่มมาแล้วแหละครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเฝ้ารอดูกันเลยครับท่านผู้ชมว่าจะมีผลงานไหมมาต่างถิ่นครับ โอเค ยิงไปแล้วครับท่านผู้ชม โดนไปแล้วครับกดท้ายไม่ทันครับท่านผู้ชมมันขึ้นเร็วลงเร็วครับ ติดครับท่านผู้ชมติด สงสัยต้องผูกไว้นี่ก่อนครับท่านผู้ชม ต้องผูก นู่นครับดิ้นอยู่นู่น ติดติด เดี๋ยวผมหาลูกดอกสำรองครับ มันโผล่เร็วครับลงเร็วด้วย ยิงส่วนป่ะผมพาท่านผู้ชมลงเอาเลยป่ะครับเสียดายครับ ตัวแรก กดท้ายไม่ทัน ติดครับ มาแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ไซส์โลครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณโลครับเดี๋ยวเก็บปลาครับท่านผู้ชม เอ้ย ลุกไปแล้วครับท่านผู้ชม ไม่โผล่ครับท่านผู้ชม ไม่โผล่ไม่โผล่ โอ้โห ลมแรงด้วย ไม่ยอมโพครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ สองสามขีด โดนครับท่านผู้ชม โดนครับ โดนโดนโดน นี่ครับท่านผู้ชม ใช้ ใช้ทอดครับลูกปลาเล็ด <laughs> โอเคเก็บปลาครับ ยายติดอยู่นู่นอีกแล้วครับ กดกล้องไม่ทันครับท่านผู้ชม มันขึ้นเร็วลงเร็วมากครับ โอ้ย ตายแล้ว ถ้าลงนี่ไม้แตกอีกแล้วเนี่ย หาเรื่องลงน้ำตลอดเลย <laughs> โอ้ โอเคเดี๋ยวมัดไว้ก่อน ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เวลากลับเนาะท่านผู้ชม ช็อตยิงก็ไม่ได้ครับท่านผู้ชมเสียดายมากเลยครับวันนี้ ก็ได้ทั้งปลาช่อนแล้วก็ชะโดน้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาช่อนตัวนี้ก็ประมาณโลนึงครับ ประมาณโลขีดสองขีดครับท่านผู้ชม ชะโดก็ประมาณโลขีดสองขีดเหมือนกันครับท่านผู้ชมนี่ พอได้ครับแล้วก็ลูกปลาแรดน้อย นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอปิดไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ